โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาลองปัตตาเลี่ยนตัวนี้กันนะครับผมจะตัด skin fade เบอร์สองนะทุกคนตอนนี้ผมใช้เบอร์สองในการไถด้านบนนะนี่นะฮะดูความคมของเขานะครับเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะเนี่ยนะผมก็ไถประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนตัดเสร็จเลยแล้วกันไม่มีใครจับกล้องให้ผมหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะการไล่ fade เนียนๆเลยนะ skin fade นะครับสำหรับคนที่สนใจปัตตาเลี่ยนตัวนี้ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับช่วงนี้มันเป็น flash sale นะทุกคนแต่ก่อนผมเคยสั่งหกร้อยถึงเจ็ดร้อยเดี๋ยวนี้เหลือแค่สามร้อยเก้าสิบห้าบาทถ้าหากสนใจพิกัดอยู่ตรงตะกร้าซ้ายมือกดสั่งซื้อและเก็บปลายทางก็ได้นะครับจัดไปครับผม